ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่อง MKR Auto วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ที่ล้ำสมัยและได้รับความสนใจอย่างมากจากประเทศจีน Chery iCar V23 ปี 2026 Chery กำลังเป็นที่จับตามองในระดับสากลด้วยแนวคิดการออกแบบที่โดดเด่น เทคโนโลยีอัจฉริยะและความมุ่งมั่นในการพัฒนาการขับเคลื่อนที่ยั่งยืน ซึ่ง iCar V23 คือหนึ่งในตัวอย่างที่สะท้อนวิสัยทัศน์นั้นได้อย่างสมบูรณ์แบบ Chery iCar V23 ปี 2026 เป็นรถ SUV พลังงานไฟฟ้า 100%ขนาดกระทัดรัดที่ผสมผสานการออกแบบล้ำยุคเข้ากับสมรรถนะที่ทรงพลังและระบบอัจฉริยะยุคใหม่ ภายนอกโดดเด่นด้วยเส้นสายเฉียบคม ไฟหน้าเลดแบบเมทริกและดีไซน์ตัวถังที่โฉบเฉี่ยวตามหลักอากาศพลศาสตร์ ให้ความรู้สึกทั้งสปอร์ตและหรูหราในเวลาเดียวกัน Chery ออกแบบ V23 ให้เป็นมากกว่ายานพาหนะ แต่เป็นสัญลักษณ์ของไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่ที่เต็มไปด้วยพลังและความมั่นใจ เมื่อก้าวเข้าสู่ห้องโดยสารความรู้สึกแห่งอนาคตจะยิ่งชัดเจนขึ้น การออกแบบภายในเน้นความเรียบง่ายแต่หรูหราและชาญฉลาด แผงหน้าปัดดิจิทัลขนาดใหญ่รวมทั้งหน้าจอมาตรวัดและระบบอินโฟเทนเมนต์ไว้ในจอเดียวกัน ระบบรองรับคำสั่งเสียง AI การอัปเดตซอฟต์แวร์ผ่านระบบ OTA และการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนอย่างสมบูรณ์แบบ เบาะนั่งผลิตจากวัสดุที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ให้ทั้งความสบายและความหรูหราพร้อมด้วยไฟ ambient รอบห้องระบบชาร์จไร้สายและซันรูฟพาโนรามาที่เพิ่มบรรยากาศระดับพรีเมียม ด้านสมรรถนะ Chery iCar V23 ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าประสิทธิภาพสูง จับคู่กับแบตเตอรี่รุ่นใหม่ที่พัฒนาร่วมกับ CATL ให้ระยะทางวิ่งต่อการชาร์จ 1 ครั้งได้ไกลและมีประสิทธิภาพสูง ระบบขับเคลื่อนตอบสนองรวดเร็ว และรองรับโหมดการขับขี่หลายแบบให้เหมาะกับสภาพถนนและสไตล์ของผู้ขับ Chery ยังให้ความสำคัญกับความปลอดภัย โดยติดตั้งระบบช่วยขับขี่อัจฉริยะ ADAS เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบช่วยรักษาเลน และกล้องมองรอบคัน 360 องศา เพื่อให้ผู้ขับมั่นใจในทุกการเดินทาง สิ่งที่ทำให้ iCar V23 น่าประทับใจยิ่งขึ้น คือความคุ้มค่าที่ผสมผสานระหว่างดีไซน์ เทคโนโลยีและราคาที่จับต้องได้เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการรถไฟฟ้าที่ล้ำสมัย ใช้งานได้จริง และให้ความรู้สึกหรูหราในทุกการขับขี่ Chery iCar V23 ปี 2026 คืออีกหนึ่งก้าวสำคัญของ Chery ในการสร้างยานยนต์ไฟฟ้าที่สะท้อนความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี พร้อมทั้งตอบโจทย์ความต้องการของผู้ใช้ยุคใหม่ เตรียมพบกับอนาคตแห่งการขับขี่ที่ทั้งชาญฉลาด ปลอดมลพิษและเต็มไปด้วยสไตล์กับ Chery iCar V23 รถยนต์ไฟฟ้าที่พร้อมเปลี่ยนทุกการเดินทางให้พิเศษกว่าเดิม